เฮ้ยเพลงนี้พี่เซียน พี่บอกเลย ไอ้ท่อนไอ้เนี่ยไอ้ที่มันพรึบอะเกรี้ยเนี่ยเนี่ย สิบสามท่านแล้วนี่หว่า ไปเราไปเล่นเกมอื่นกันเนี่ย เราจะกลับไปเล่นเกมที่เราเนี่ยคิดถึง แค่เพียง ไอ้หนุ่มสุดยอด กดซับเลย ไม่เชื่อมันสองร้อยยี่สิบเก้ามาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เราคัดลอกเซิร์ฟ วี ไอ พี กัน ใครที่อยากเล่นตามเข้ามานะครับผมสวัสดีคนดูด้วยนะครับ อ่าไปเราไปเล่นเกมนี้กันเนี่ย
เกมอะไร
เกมเอ่อชื่ออะไรนะ Finally FNF มันคือไฟ เคยเล่นปะเคยเล่นปะ
มา
ที่เกมสมัยนี้มันดังๆอ่ะ หัวฟ้าๆตัวเล็กๆมีสี่ปุ่ม พูดยากจัง มาแล้ว เรามาเปิดประเดิมกันสักเพลงด้วย เกมนี้เรามีท่านอาจารย์อยู่คนหนึ่งเดี๋ยวเราปรับก่อนวาง เอ่อเพลงแม่เลยแล้วกันเปิดมา ฮะ สวัสดีคนดูสิบสี่ท่านกันด้วยครับผมสวัสดีครับ โอ้โห ทำไมเหมือนเขากดเดินเยอะจังเลย เอ้ย กดโดนหมดอะครับ เต็มคอมโบ เฮ้ย โอเค เอ้ย โอเค สวัสดีคนดู สิบเจ็ด ท่านด้วยครับผม ใครที่เพิ่งมาใหม่ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะครับ เอ้ย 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 เก้ โอเค เมื่อกี้นิ้วหลุดแป้นนิดนึง โอเค เอาดิ รับแอด ได้เหรอ เอ้า ได้เฉย สวัสดีคนดู สิบห้า ท่านด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ฮะ พี่ได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยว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  เฮ้ย แพ้ เปิดมากูแพ้เลยเหรอเนี่ย มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเพลงอะไรดี เพลงแม่ดิ อยากเล่นเพลงแม่ มาแล้วเพลงนี้แหละ แป๊บนึงนะ พอพี่ดังแล้วพี่ลืมเลยจำได้คนนี้มาตั้งแต่ร้อยซับแล้ว สวัสดีคุณทูลีด้วยไม่ได้เจอกันนานครับผม ยังไม่ดังเลยแค่สองร้อยซับเอง มันไม่ถือว่าดังหรอก สวัสดีคนดูสิบหกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีคุณทูลีด้วยไม่ได้เจอกันนานครับผมยินดีด้วย หมายถึงยินดีต้อนรับกลับมาครับ พี่ลืมผมด้วยจำได้ เอ่อ เคนตากอะ จำได้เลย กดโดนหมดอะอืม เนี่ยที่เล่นอยู่เนี่ยชื่อเคนตะอะไรเมื่อกี้ ผมมาตอนคลิปฮัลโหลใช่จำได้ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้ครบร้อยซับด้วยจำได้อยู่แล้ว แต่ก่อนหน้านั้นขอเล่นก่อนได้ไหม จำได้เนาะจำได้ดิใครจะจำไม่ได้เพื่อนกันทั้งดี ไม่ได้มาตอนร้อย sub มาตอนหกสิบ sub ไม่หมายถึงเป็นคนทำให้ครบร้อย sub อ่าต้องพูดอย่างงี้ ไอ้ <laughs> เหมือนจะเป็นเพื่อนกัน พี่ต้องชนะแน่นอน <laughs> เฮ้ย ทำไม หวังว่าตอนหมื่นซับจะจำผมได้ เดี๋ยวจะแคปไว้เลย